อย สันทัดกับไลน์ ส่วนมากจะเล่น Facebook เขาไม่มีอินเทอร์เน็ตด้วย ก็ไม่เป็นไรครับ เราเอาเฉพาะบางส่วนนะครับ ได้ได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปก่อน เพราะว่าเขากระจายข่าวเอง เพราะว่าส่วนมากก็คนในชุมชน เอาอย่างนั้นดีกว่านะครับ ก็ถือว่าทำตามนโยบายเราได้ ประมาณไหนเราจะได้แจ้งปัญหาไปยังเขตว่าโรงเรียนเราติดปัญหาตรงนั้นตรงนี้ เอาอย่างนั้นดีกว่านะครับ ก็ฝากนะครับ เดี๋ยวยังไงพยายามติดต่อผู้ปกครองเข้าไลน์ให้ได้นะครับ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น ก่อน ครับผม เอ่อแล้วก็ ต่อไปนะครับในส่วนของผมจะเข้าเรื่องของ ดี แอล ที วี เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าจะเร่งสักนิดหนึ่ง ทุกคนเอาโน้ตบุ๊กมาใช่ไหมครับสำหรับบางคนนะครับที่ไม่ได้เอาโน้ตบุ๊กมา นั่งนั่งใกล้ๆก็ได้ครับนสิทธิ์นั่งใกล้ๆน้องเจมส์สักนิดก็ได้ครับ จะได้ดูสะดวกครับ เดี๋ยวฝั่งโน้นใครไม่นำโน้ตบุ๊กมาก็พยายามดูใกล้ๆกันนะครับ หรือว่าดูที่หน้าจอก็ได้นะครับ ให้ทุกคนเข้าของเว็บไซต์ ดี แอล ที วี นะครับ ดี แอล ที วี โอเค พี่น้องบอกว่าช้าๆหน่อยเดี๋ยวป้าๆไปไม่ทัน ดีแล้วนะครับ นั่งประกบคู่ฝั่งโน้นนะครับ พี่สาวมีคู่ยัง จะเอาผักมาฝากไหมวันนี้ เห็นผักสวยเลยที่บ้าน ครับผม ดี แอล ที วี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช
มานั่งนี้เลย